อี พี นี้ผมมาเปิดรายการคนเดียวเลยครับผม เป็นงานเลี้ยงรุ่นของโรงเรียนสาธิตรามของผมที่เรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ อันนี้งานจะมีตัว เอ ที เค ก่อนเข้างานนะครับ เพื่อความปลอดภัยโควิด
คือป้ายเนี่ยมันมีตั้งแต่แบบรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
วันนี้สุดซอย
อ่า
นี่เป็นรุ่นพี่ครับ
มารุ่นไหนครับ
รุ่นสิบสี่ครับผม มาอีกหลายคนเลยนะ
มาหลายคนเดี๋ยววันนี้เรามีไฮไลท์ด้วย
ใช่ครับ
เรามีไฮไลท์คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตพี่เจเจตรินโอ้ช่วยแนะนำหน่อยครับพี่แคนเป็นใคร
อ๋อพี่เจ
พี่แคนรุ่นรุ่นสิบแปดครับสาธิตราม
อ่าเป็นศิษย์เก่าอันนี้คือแจกหรือเปล่าฮะ
ขายครับขาย
อันนี้คือมุมอะไรฮะ
วาดรูปค่ะ
พี่เขาเป็นคนหลายหน้าไอ้หลายหน้าพี่ว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าหลายใจล่ะ
สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการพันธาแล้วครับ อี พี นี้ผมมาเปิดรายการคนเดียวเลยครับผม เป็นงานเลี้ยงรุ่นของโรงเรียนสาธิตรามของผมที่เรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้อ๋อมไก่อ๋องจะมาหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เป็นพิเศษแน่นอนเพราะผมมาเปิดเองคนเดียว เดี๋ยวพาไปตามดูข้างในก่อน ผมมีบัตรไป อันนี้งานจะมีตัว เอ ที เค ก่อนเข้างานนะครับ เพื่อความปลอดภัยโควิดช่วงนี้ อันนี้เป็นขายเสื้อโรงเรียนผมหิวเงิน เจอคนครับ สุดหล่อผมแม่งมาก่อนแต่อ้างไม่มา
ใครครับแล้ว คุยกับพี่
เอาสุดท้ายอง
อ้าวสวัสดีครับหมู
เย็ดแค่เจอคนหล่อครับวันนี้
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโห
ดังนั้น
นี่พิธีกรคนเดียวเลยเหรอ
ผมมาเปิดคนเดียวครับ
เออเอาเหรอ
เพราะว่าคุณบอกไม่มาคุณแอ๊กอะ
อ้าวคนนิดหน่อยแต่ว่าเห็นไหมนะมันไม่มันไม่ได้เตรียมเลยสัตว์ใส่ไม้แล้วนี่คือที่ไหนฮะอ่าสายราม
ที่สาธิตรามของเรา วันนี้เดี๋ยวเราจะมา อี พี ที่พิเศษสุดๆ เพราะว่าเราจะเขาเรียกว่าลึกความหลัง
อ๋อ อ่า
ที่เราเรียนมาหลังจากที่โควิดมาหลายปีไม่ได้จัดงานมา
ตั้งแต่โควิดเราก็ไม่ได้เจอกันเลย
ใช่ครับผมหมายถึงใครไม่เจอ
ก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆเลยอ่าพี่
อ๋อนี่มึงกับกูกูเจอทุกวัน
เจอเจอเจอกันบ่อยเนี่ยคิดดูนี่คนเยอะขนาดนี้แต่ว่าที่นี่บอกเขายังว่าที่มีการตรวจ
โอ้ดูครับ
เอ ที เคบอกแล้วนะ
เฮ้ยบอกแล้วบอกแล้ว
ตรวจยังทีมตรวจยังหมูตรวจยัง
เรียบร้อยครับ
นี่ทีมไปดูนี่มันมีกี่รุ่นเนี่ยคือป้ายเนี่ยมันมีตั้งแต่แบบรุ่นหนึ่งเลยนะครับจนถึงรุ่นสามห้า
สามห้าแล้วเหรอ
เอออันนี้มันลงทะเบียนยัง
ยัง
ลงลงลงทะเบียนลงทะเบียนกันครับเนี่ย เอ๊ะรุ่นสี่หกสี่หกนี่อายุเท่าไหร่คะ สิบแปดไอหมูอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไอหมูไอหมูยี่สิบเอ็ดผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเราไม่ได้มาโรงเรียนนานมากเนี่ยจริงๆเพื่อนๆเรามาเต็มเลยชมรมฟุตบอลด้วยอ่า
เฮ้ยได้ของชำร่วยว่ะ
อะไรคืออะไร
กูไม่รู้เลยเหี้ยมันเนี่ย
ถามน้องเขาคืออะไรอันนี้คืออะไรครับ
มันคือ ครีมทาตัว
อ่า นี่ทาตัวโอเคไป
เอาแล้วว่ะ
ไปไปไป
ไปข้างในกันครับวันนี้สุดซอย
อ่าสุดซอย
สุดซอยจริงๆ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ นี่เป็นรุ่นพี่ครับ
รุ่นไหนครับ
รุ่นสิบสี่ครับผม
ผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ผมกำลัง
อ๋อรุ่นสิบสี่ มาแค่นี้แหละฮะรุ่นสิบสี่
มาอีกหลายคนเลยนะ
มาหลายคนรุ่นสี่นี่มีโต๊ะอะไรยังฮะ
มีเรียบร้อยครับผม
อ่าไม่ได้มานั่งฟรีๆเหมือนไอ้หมู
ผมไม่มีโต๊ะครับผมตัวยืน
เอามานั่งฟรี รุ่นสิบสี่นี่ถ้าให้เทียบนี่คือไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้วพี่
โอ้โห
อุ้ยสามสี่ปีเองเหรอ โอเคโอเคขอบคุณที่นี่มากครับ
ขอบคุณพี่ครับผมราคาคืนหน่อย
ไปไปไปเราเข้างานดีกว่าเราเข้างานเดี๋ยววันนี้เรามีไฮไลท์ด้วย
ใช่ครับ
เรามีไฮไลท์คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตของใครครับ
เป็นคอนเสิร์ตพี่เจเจตรินโอ้ร้องเพลงพี่เจเป็นไหมเราอ่ะ
อ๋อพี่เจพี่เจมาเลยครับ ก็นึกออกครับ
ขอสักหนึ่งฮุก
คาใจ
นะนี่
คา ใจพี่เขาจะด่าวะเนี่ย
ก็คือพี่แนะนำหน่อยครับพี่รุ่นไหนนะครับ
ค่ะ
รุ่นสิบหกก็คือได้รับความสนับสนุนให้พี่เจมาเล่นให้เราฟังวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จากรุ่นสิบหก
จากรุ่นสิบหกอ่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่มากเลยครับผมครับผม
ไม่จำหน่ายด้วยนะจำหน่ายแก้วด้วย
อ๋อใช่
เอาไปจำหน่ายแก้วเอาฝากฝากนะครับ
มีแก้วที่ระลึก เพราะฉะนั้นช่วยอุดหนุนหน่อยรายได้หักค่าใช้จ่ายมอบให้ทางสมาคมเพื่อ
ก็คือมีบูธ
renovate ตึกค่ะ
โอ้นี่ทำดีสาธิตรามทำดีทุกคนครับ
อ๋อครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ไปดูที่งานต่อ
นี่ก็ เป็น backdrop ถ่ายรูปหน่อยไหมหมูเดี๋ยวถ่ายรูปให้หมูหน่อย
ข้างใน
อ่ายังไงต่อ
ไปข้างในครับผมจะพาไปดูว่างานสนุกแค่ไหนสาวเยอะมากบอกเลย
สวัสดีครับแนะนำหน่อยครับพี่รุ่นไหนฮะ
ครับ
สิบเจ็ดครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชลลี่ครับ
พี่ชลลี่เราไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้วพี่
ก็สักพักหนึ่งได้ละมั้งใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าโควิดเนาะพอวันนี้เราก็ได้เจอกันข่าวว่าพี่ก็เป็นหนึ่งในคนจัดงานด้วย
ใช่ ครับในใจ ใช่ครับเป็นทีมทีม
โอ้สุดยอดสุดยอดทำให้งานดีขอบคุณมากครับพี่ นี่ครับพี่ชลลี่ไป
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ลงทะเบียนป่ะ
อ๋อจุดลงทะเบียนเอ่อคูปองเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ใช้จ่ายอาหารหรือว่าตรงบูธได้ตามสบายค่ะ เล่นตักไข่ก็ได้ด้วยค่ะ
ตักไข่เอ
ใช่ค่ะ
อมีเกมตักไข่โอเคขอบคุณครับไป
ไม่กล้านุกต่อเลย
เราทะลึ่งไม่ได้น้องๆเยอะอันนี้อันนี้บูธอะไรหมูแนะนำหน่อยหมูแนะนำหน่อยอันนี้บูธอะไรฮะ
อันนี้เป็น ครับ
บูธของสมาคมผู้ปกครองและครูค่ะ
อันนี้เป็นบูธสมาคมผู้ปกครอง
สมาคมผู้ปกครอง
ค่ะ
คือจำหน่ายใช่ไหมฮะ
จำหน่ายค่ะ
อ๋อผืนละห้าสิบบาทห้าสิบบาทคือได้ทั้งปึกเลย
ห้าสิบบาทไม่
อ๋อ
เฮ้ยเอาไปเอาไป
อ๋อผืนละห้าสิบบาท
<laughs>
โอเคคือทำเองหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะเป็นผู้ปกครองเอามามอบให้เพื่อ
เอามาอ๋อ
เอาสมาคมไปช่วยเหลือเด็กๆค่ะ
โอ้โหดีจังเลยครับขอบคุณมากครับอ๋อนี่ก็เป็นสมาคมผู้ปกครอง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ งานคืนแม่งตาดีมากเลยว่ะมือกูลื่นหมดเลย
นะดีดีดีอันนี้นี่ต่อนี่ต่อสวัสดี
นี่เลย ครับ
อันนี้บูธอะไรฮะ
สวัสดิการของสตมร
สวัสดิการของโรงเรียนค่ะขายของที่ระลึก
อ่าบูธสวัสดิการโรงเรียน
ใช่ของโรงเรียนสหกรณ์
โรงเรียน ค่ะ
โรงเรียนต้องมีสวัสดิการ
ใช่ครับ
สวัสดิการกับสวัสดิค่ะต่างกันไหม
<laughs> คล้าย
อ๋ออันนี้คือยังไงฮะคืออะไรครับ
มีเสื้อแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆมีแก้วขายด้วยเหรอ
ซื้อเงินสดหรือโอนก็ได้เลยถ้าไม่ได้ซื้อวันนี้ก็ซื้อที่ฝ่ายสวัสดิการโรงเรียนได้ค่ะ
ก็คือ ก็คือทำเพื่อโรงเรียนนะอ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
โรงเรียนเราดีนะ
มีทุกอย่างตั้งแต่ผมออกมาในโรงเรียนดีขึ้นเยอะเลยว่ะ
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดี
เป็นป่ะ
อันนี้อันนี้บูธอะไรครับ
ผลิตภัณฑ์สารสกัดอ่า ซี บี ดี อะครับสารสกัดพืชสีเขียวของพี่นายสุขสกุลนะครับ
โอ้อ๋องกู
คือเป็นของสมุนไพรจำหน่ายในงานนี้
ครับ
อ่าขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเอาทุกบูธเลยเหรอ
นะครับ เอาทุกบูธเลย เราต้องช่วยงานโปรโมทสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้คือโซนอะไรครับ
ชุดออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอะค่ะ
คือจำหน่ายในงานนี้
จำหน่ายใช่ค่ะ
คนที่รักสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ก็มาที่นี่ได้
ใช่ค่ะราคาชุดละร้อย
ราคาพิเศษ
อ๋อ
ตัวละ
ฟรีฟรีฟรี
ชุดละร้อยเท่านั้น เฮ้ยซื้อให้เด็กคุณได้นะ
ไม่มีเด็กครับ
เอาไม่มีเหรอ ขอบคุณ
บูธนี้ดีกว่า
บูธนี้บูธนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ช่วยแนะนำหน่อยครับพี่แคนเป็นใครรุ่นไหน
พี่แคนรุ่นรุ่นสิบแปดครับสาธิตราม
อ่าเป็นศิษย์เก่าสาธิราม
สามสองหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดรหัส
โอ้โหนี่อ่าอันนี้คือแจกหรือเปล่าฮะ
ขายครับขายขาย แต่เงินหักรายได้แล้วสมทบทุนเข้าสมาคมศิษย์เก่า
นิสัยดีใจดีต้องแคนแซลมอน
ครับต้องพี่แคนครับ
รุ่นเท่าไหร่นะ
สิบแปดครับ
สิบแปดครับ
มากันได้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวทุกอย่างร้อยเดียว
ร้อยเดียวก็อิ่ม
ซาซิมิยำแซลมอนแซลมอนดองร้อยเดียว
ใช่ โอเคครับเมื่อกี้ที่เราผ่านกันมาก็เป็นบูธของศิษย์เก่าต่างๆที่มาตั้งแล้วก็คิดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ช่วยโรงเรียนนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เราไปดูกิจกรรมของน้องๆที่เรียนอยู่ว่าเขาทำอะไรกันบ้างดีกว่า
ผมเห็นตรงนั้นมีวาดรูปด้วย
เดี๋ยวเราไปดูที่วาดรูปหน่อยดิ
อ่ะไปจิมไป
อ่า ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับอัน อันนี้คือมุมอะไรฮะ
ไปครับน้อง
วาดรูปค่ะ ก็คือจะมีรูปเหมือนรูปล้อเลียน แล้วก็เป็นรูปการ์ตูนค่ะ เงินตรงนี้ที่ได้มาจะเป็นเงินสนับสนุนพวกหนูในการทำกิจกรรม
อันนี้น่าจะเป็น กิจกรรมของนักเรียน
ข้างนอกค่ะ ใช่
กี่บาทก็ได้
หนึ่งหน้าหน้าละหนึ่งรูปค่ะไม่หน้าละหนึ่งร้อยค่ะ
หน้าหนึ่งร้อยพี่เขาเป็นคนหลายหน้า
อะไรนะ พูดนะ
สองร้อยไปเลยไอ้หลายหน้าพี่ว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าหลายใจล่ะอี ไอ้เดี๋ยวมึงให้น้องเขาวาดได้ไหม
วัดหน้ากูเลยเหรอ
หน้ามึงได้ไหมวาดนานไหมครับวาดนานไหม
ไม่นานสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
สิบห้านาที
สิบห้านาทีโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปวาดรูปกัน
อืม
อ๋อได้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 
ไม่บริจาคก็ได้
เออบริจาคไปบริจาคไป
เราทิปเด็ก
นี่ใส่อันนี้ใส่รูนี้เอามึงอ่ะ ใส่รูนี้นี่รูนี้อันนี้
เออ
ขอบคุณครับ ให้ผมโอนอีกเหรอฮะ ก็คือพี่ต้องโอนให้ทุกคนเลย ตายแล้ว ข้าวพวกเรา
ไว้ไว้ไว้เรียนจบกันแล้วกันนะ
อ่า
ค่อยๆโอนหน่อยกัน
อ๋อไว้โตกว่านี้เดี๋ยวพี่โอนให้
ให้โตกว่านี้ก่อน โตกว่านี้เดี๋ยวโอนให้ตอนนี้ยังเด็กอยู่ไม่โอน
โอเคงี้ อันนี้คือพี่ไปวาดได้เลยไหมครับ
คือผม
อ่าไหนไหน ล้อเลียนล้อเลียน อ่าสองหนุ่มไปไป
ไม่ไหนวะ
วาดกูก็ได้
เออ ลองดูว่าเราเรียนไงว่าให้หล่อเป็นน่าเกลียดอะ
น้องๆเขาก็ตั้งใจวาดรูปนะเดี๋ยวเรามาดู
ใช่
<laughs> อยากรู้ล้อเลียนแบบไหนอันนี้อันนี้วาดแบบไหนของมึงวาดแบบไหน
ว่าแบบยังไงก็ได้เหมือนผมอะ
อ่า เลขสองอ่าถ้าเลขสองนี่พี่ให้เขาห้าสิบนะ ถือว่าใบ เรารุ่นอะไรวะ
ง่าย
เรารุ่นยี่สิบห้า ออกช้าออกช้า เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูไอ้หมูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะรอรอกันไปนะดูนะเหมือนไหมเหมือนไหม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
คนทางบ้านคอมเมนต์มาข้างล่างนะว่าเหมือนหรือเปล่า นี่ครับผลงานของน้องๆนะดูเหมือนไหมเหมือนไหม
อ่ะ โอ้โห นี่เป็นเพื่อนกันพูดไงครับกับงานวันนี้ สนุกอบอุ่นมากค่ะ เอานี้ด้วยเอานี้ด้วยไปเลยครับพี่โต มาใครมาใคร แฟนเองเหรอ ภรรยา โอเคภรรยานะพี่โตมาวันนี้คาดหวังไงบ้าง ก็ดีดี นะรอรอรอดูอะไร
รอดูพี่หมูครับ
พี่หมูอยู่นี่
รอดูพี่เจรอดูพี่เจ
โอเคพี่เจนะโอเคครับเรารอพี่อ๋องนะที่เป็นพิธีกรตรงเวทีหน่อยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะไปดูพี่อ๋องหน่อยนะครับโอเค
สุดยอดมาก
เอาครับพี่อ๋องมาแล้วปะ
นี่นะฮะ
จริงของช่วงนี้นะคะกิฟต์ค่ะสาธิตรามรุ่นสี่สิบ
พี่อ๋องมาว่ะ
ผมอ๋องฮะรุ่นยี่สิบห้าแล้วกันครับ
ช่วงที่สนุกสนานแล้วก็
แอคเลยว่ะ
enjoy ของพี่อ๋อง
ครับผมใจ
ไอ้อ๋องแม่งมีความสุขครับ
เจ็บไปเจ็บมา
พิธีกรคู่มันโอเค
นี่คือดูดีนะเด็กนะ
ค่ะ
ผมพูดเลยตอนผมเรียนเนี่ย
ค่ะ
กีฬาเนี่ยเด่น ดนตรีเนี่ยดัง
ค่ะ
ไม่เอาเลยฮะ
จริงเหรอคะ
หยอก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 
โอเคโอเค
กิจกรรมเด่น
ไอ้อ๋องแอคเลยครับพี่นะแอคเลยอ่ะ แอคมากด้วยไปหามันหลังเวที พี่ไม่แอคพี่ พันทาง สัมภาษณ์อะไร เดี๋ยวพี่อ๋องจะแสดงมากกว่านี้อีกนะพอพิธีกรคู่พี่อ๋องเนี่ยผู้หญิงพี่อ๋องได้ดีด
ไอหมูไปไหนไม่รู้ไม่เป็นไรครับก็คือวันนี้หมูมาเป็นพิธีกรแทนผมเพราะผมต้องไปเป็นพิธีกรข้างบนนะครับ อี พี นี้สนุกมากมายเพราะว่าเราได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอรุ่นพี่ได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับไปสนุกกับพี่เจแต่ว่าอาจจะแป๊บเดียวนะครับพบกันใหม่กับ อี พี หน้านะครับกับรายการพันทางสวัสดีครับ